ครับเราต้องการที่จะเรียนรู้จากมากขึ้นว่าเขาชอบกินกาแฟ แต่ไม่แน่ใจว่ากินกาแฟใส่นมหรือว่ากินนมใส่กาแฟ ใช่ไหมครับเราต้องรู้จักกันเยอะขึ้นเพื่อที่จะ เซอร์ไพรส์ ทำให้ปฏิบัติ แสดงความรักต่อกันเช่นกันครับพี่น้อง เมื่อเราเป็นคริสเตียนนะครับเราไม่หยุดแค่นี้ คริสเตียนไม่ได้หยุดบอกว่า วันนี้ผมอธิษฐาน รับเชื่อพระเยซูแล้วเป็นคริสเตียนแล้ว ก็จบ ชีวิตเราไม่ได้จบแค่นี้นะครับ ตราบใดที่เรายังดำเนินชีวิตต่อไป เรา จำเป็น เราควรมีความต้องการที่จะเรียนรู้จากพระเจ้ามากขึ้นเรียนรู้ว่าพระเจ้าต้องการอะไร พระประสงค์ของพระเจ้าหรือว่าพระเจ้าถูกใจในสิ่งไหน ในการดำเนินชีวิตของเราควรจะทำอย่างไรนะครับ เช่นเดียวกันกับสามีและภรรยานะครับจะเรียนรู้ว่าอะไรที่จะควรทำและอะไรที่ไม่ควรทำ เพื่อที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ หนังสือของโคโลสีครับก็ ในคำอธิษฐานคำขอร้องของอาจารย์เปาโลก็พูดถึงเรื่องนี้ครับอาจารย์เปาโล เขียนจดหมายไปหาโคโลสีครับและขอร้องให้พวกเขารู้จักน้ำพระทัย รู้จัก พระประสงค์ของพระเจ้ามากขึ้นนะครับก่อนอื่นครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าครับขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ให้โอกาส แล้วก็ให้พวกเรามารวมกันเพื่อที่จะศึกษาพระคัมภีร์ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามพระองค์ยังให้พระวจนะกับเราไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามขอให้เราต้องการพระวจนะของพระองค์ทรงนำพวกเราในค่ำคืนนี้ด้วยเพื่อที่เราจะเข้าใจ ขอพรและการทรงนำจากพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอเราเปิดดูในโคโลสีบทที่1นะครับ ขอตอม อ่านให้เรานะครับใน ข้อที่9และข้อที่10ขอเชิญครับ
เพราะเหตุนี้นับตั้งแต่วันที่เราได้ยินเรื่องนี้เราก็ไม่ได้หยุดอธิษฐานและทูลขอเพื่อท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านเต็มเปี่ยมด้วยความรู้เรื่องพระประสงค์ของพระองค์ โดยสรรพปัญญาและความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณ เพื่อว่าพวกท่านจะดำเนินชีวิตอย่างสมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และจะเป็นที่ชอบพระทัยขององค์พระองค์ทุกประการ คือให้ท่านเกิดผลดีในการดีทุกอย่างและเจริญขึ้นในความรู้ถึงเรื่องพระเจ้า
นี่เป็นคำอธิษฐานคำขอร้องของอาจารย์เปาโลนะครับในข้อที่8ครับอาจารย์เปาโลได้ยินถึงสิ่งดีๆที่มีอยู่ในชาวโคโลสีครับพวกเขามีความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพวกเขามีความหวังกับสิ่งที่ พระเยซูคริสต์ทรงสัญญาเรื่องชีวิตนิรันดร์นะครับแล้วก็ หลังจากที่พวกเขามีความหวังพวกเขามีความเชื่อพวกเขาเกิดผลออกเป็นการกระทำและพวกเขามีความรักนะครับอาจารย์เปาโลขอบคุณพระเจ้าในเรื่องนั้นแต่ มันไม่ได้หยุดแค่นั้นครับอาจารย์เปาโลอธิษฐานเผื่อเขาต้องการให้เขา รู้จักพระประสงค์รู้เรื่องพระประสงค์ของพระเจ้ามากขึ้น อยากจะให้พวกเขารู้ น้ำพระทัย ของพระเจ้าว่าพระองค์ ชอบอะไรพอพระทัยในอะไร กับ ชาวโคโลสีมากขึ้นนะครับ ในข้อที่9ครับบอกว่า อาจารย์เปาโลไม่ได้อยู่อธิษฐานอาจารย์เปาโลอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จะทูลขอให้พวกเขาเต็มเปี่ยม หรือบริบูรณ์ครับหรือว่า รู้อย่างเยอะ รู้อย่างสมบูรณ์หรือว่า รู้จริงๆมีความรู้จริงๆรู้เรื่อง พระประสงค์ของพระองค์ครับรู้เรื่องพระประสงค์ของพระเจ้า มีบางคนนะครับที่ทำงานประกอบอาชีพบางอย่างเราจะเห็นว่าคนนี้เขารู้จริงๆและผลงานที่ออกมาก็จะเป็น คุณภาพดีอย่างเช่นมีคนหลายคนบอกผมครับว่า ป้าขันแก้วกับป้าโอทำความสะอาดเก่งมากหมายความว่าเขารู้จริงๆมีคนบอกว่า ป้าโอกับป้าขันแก้วเป็นมืออาชีพ ในการทำความสะอาดเขารู้จริงๆเช่นกันนะครับอาจารย์เปาโลบอกว่าอย่าให้พวกเขา เต็มเปี่ยมด้วยความรู้เรื่องพระประสงค์ของพระองค์โดยสัมผัสสรรพระปัญญาและความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณ เพื่อที่จะรู้ พระประสงค์ของพระองค์ครับว่า พระองค์ต้องการอะไรนั้นความรู้นั้นครับก็มาจาก พระวจนะของพระเจ้ามาจากความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณครับ การที่จะมีสติปัญญานั้นคือมาจากพระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์ของสุภาษิต บทที่1ข้อที่7นะครับบอกว่า เป็นข้อพระคัมภีร์ที่พวกเรายกมาอ่านบ่อยๆนะครับว่าความยำเกรงพระเยโฮวาห์เป็นบ่อกเกิดของความรู้ และในสุภาษิตบทที่9ข้อที่10ครับ ก็บอกว่า ความยำเกรงพระเยโฮวาห์เป็นบ่อกเกิดของความรู้เป็นที่เริ่มต้นของปัญญา พระวจนะ พระคัมภีร์ครับให้สติปัญญาเพื่อที่เราจะรู้ว่า พระเจ้า ประสงค์อะไร และความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณ หมายถึง ใน การที่เรามีชีวิตการที่เรามีพระวจนะของพระเจ้าและการต้องเผชิญกับการดำรงชีวิตแต่ละวัน เมื่อพระวิญญาณช่วยนำเรา พระวิญญาณนำเราในการใช้ชีวิตทำให้เกิดความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณแน่นอนครับ ผมคิดว่าพระเจ้าของเรา ไม่ได้ต้องการ หมูหมากาไก่ หรือพระเจ้าไม่ได้ต้องการรูปปั้นไก่ พระเจ้าไม่ได้ต้องการรูปปั้นม้าลาย ที่อยู่ตามถนนใช่ไหมครับพระเจ้าคง ไม่ต้องการบ้านหลังเล็กๆนั่นไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าต้องการแน่นอนและเราจะรู้ได้ไงว่าพระเจ้าต้องการพระเจ้าประสงค์อะไรครับก็โดยพระวจนะ โดยความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณครับ ทำไมเราต้องรู้ว่าพระองค์ต้องการอะไรครับก็ในข้อที่4บอกว่า เพื่อพวกท่าน จะดำเนินชีวิตอย่างสมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและ จะเป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ทุกประการ คือการสำแดง คือการดำเนินชีวิตอย่างสมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าคือการสำแดงออกโดยลักษณะนิสัยที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นเหมือนพระคริสต์ การดำเนินชีวิตที่มีตามมาตรฐานของพระเจ้าและการดำเนินชีวิตตามอย่างเหมาะสม ต่อพระเจ้าของเรา เพื่อที่จะเป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ทุกประการ เหตุผลครับที่ ในคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลที่อยากจะให้เรารู้พระประสงค์ของพระเจ้าเพื่อที่จะ เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ทุกประการแน่นอนครับ พื้นฐาน หวังว่าเราจะคิดและรู้เหมือนกันก็คือพื้นฐานก็คือพระเจ้าต้องการให้เรานมัสการพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้เรามาประชุม ในคริสตจักร ตามเวลาวันที่คริสตจักรได้ตกลงไว้ อย่างที่อาจารย์ไม้ได้แบ่งปันไปนะครับว่าวันอาทิตย์ไม่ใช่วันสะบาโต แต่เป็นเวลาที่ วันประชุมคือวันที่คริสตจักรเลือกที่ตกลงกันที่จะมาประชุม แน่นอนครับ การที่เรา ประกาศ อันนั้นก็เป็น จุดประสงค์ของพระเจ้าอย่างหนึ่ง แต่สิ่งที่เราทำอย่างนั้น การที่เรามีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในชีวิตแต่ละวัน นั่นก็เป็นจุดประสงค์อย่างหนึ่งของพระเจ้าแต่สิ่งเหล่านั้นที่เราทำ สิ่งที่เรา ซื่อสัตย์ในการนมัสการพระเจ้าสิ่งที่เราซื่อสัตย์ในการประกาศ ก็เพื่อที่จะให้ เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ทุกประการ ไม่ใช่เพื่อคนอื่นนะครับมีบ้างบางคนที่มาคริสตจักรเพราะว่า อาจจะเกรงใจอาจารย์ เพราะว่าเรารู้จักเขามานานหรือว่าอาจจะเกรงใจคนไปรับไปส่ง หรือว่าอาจจะเกรงใจว่าคนคนอื่นจะถาม เราไม่ได้ไปคริสตจักรเราไม่ได้ซื่อสัตย์กับพระเจ้าเพราะเกรงใจคนอื่นแต่เป็นเพราะว่า ทำสิ่งที่เป็นพอพระทัยของพระเจ้า ทุกประการ มีบางคนครับ มีบ้างบางคนที่รับใช้พระเจ้าเพราะว่า หยิ่งในศักดิ์ศรีคือถือเป็นเกียรติ ถ้าเราเลือกเดินทางนี้เราไม่รับใช้พระเจ้าคนอื่นอาจจะว่าได้อาจจะดูถูกตำหนิเราได้ เขาก็ทำไปอย่างนั้นหรือว่าบางคน ครอบครัวเป็นผู้รับใช้พระเจ้า ตายายเป็นผู้รับใช้พ่อแม่เป็นผู้รับใช้ลูกก็เลยต้องเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เขาไม่ได้ทำเพราะว่าให้เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้านะครับแต่เขาทำเพราะว่า เกรงใจเขาทำเพราะว่า เห็นแก่ตัวเพื่อตัวเขาจะอยู่สบายนะครับ อาจารย์เปาโลบอกว่าอย่าให้เขามีความรู้เรื่อง พระประสงค์ของพระเจ้าเพื่อที่พวกเขา จะดำเนินชีวิตอย่างสมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและเพื่อที่จะเป็น ที่ถูกใจของพระเจ้าทุกประการ คืออย่างไรครับคือ ให้ท่านเกิดผลในการดีทุกอย่าง คือให้พวกเขาเกิดในผลดี เกิดผลดีในการดีทุกอย่างและเจริญขึ้น ในความรู้ ถึงเรื่องพระเจ้า การเกิดผลดีครับในตรงนี้หมายถึง ผลของความชอบธรรมและผลของไฟจิตวิญญาณนะครับซึ่ง มีรายละเอียดและอธิบายเพิ่มเติมไว้ในกาลาเทียบทที่5ข้อ22และ23คิดว่า ข้อนี้เป็นข้อที่ถูกยกขึ้นมาบ่อยๆเราอาจจะจำคร่าวๆได้หรือเราอาจจะจำรายละเอียดได้แต่หลายครั้งครับเราก็มองข้าม เราไม่มีผลของ พระวิญญาณออกมา เรามีผลเสียมากกว่าเกิดกันดี ขอให้เราเปิดดูในยากอบบทที่3ครับ ขอออยช่วยอ่านให้เรานะครับยากอบบทที่3ข้อที่13และข้อที่17
มีใครบ้างในท่านทั้งหลายที่มีปัญญาและมีความเข้าใจ ให้เขาแสดงออกมาด้วยความประพฤติที่ดีงาม คือด้วยการกระทำที่สุภาพอ่อนโยน พร้อมด้วยปัญญาของเขา แต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์ เป็นประการแรก แล้วจึงเป็นความสงบสุข การผ่อนหนักผ่อนเบา การยอมรับฟัง การเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา และผลดีต่างๆ ไม่มีการลำเอียง ไม่มี การหน้าซื่อใจคด
อย่างที่ในยากอบบทที่ 3 ข้อที่ 13 และข้อที่ 17 บอกนะครับบอกว่าปัญญาครับทำให้มีความเข้าใจ ในพระลักษณะในพระประสงค์ของพระเจ้าและแสดงออกมาเป็นการกระทำที่ดี คือการที่เรายอมให้พระวิญญาณ ที่อยู่ในใจของเรานำเรา แทนการที่อารมณ์แทนที่การความรู้สึกของเรานำเรา เรา เฝ้าเดี่ยวเอาพระวจนะเข้าไปในใจของเราเข้าไปในสมองของเราเรามาคริสตจักร เราศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกันเราฟังคำเทศนา และพระวิญญาณที่อยู่ข้างใน เอาพระวจนะที่ได้รับฟังเข้ามา ออกมาใช้ ทำให้เกิดผลดี สถานการณ์ช่วงนี้เป็นตัวอย่างที่ดีครับ ทุกอาทิตย์เราได้ศึกษา อาทิตย์ที่ผ่านมาครับเราศึกษาความหมายของคำว่าอดทนทรหดอดทน แล้ว ช่วงโควิดสถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นอย่างนี้ เราต้องใช้ความอดทน แต่ ความอดทนที่เรามี ของเรา มันต่างจากความอดทนที่เป็นการนำโดยพระวิญญาณ ความอดทนของคนครับ จะมีวันหมด เดี๋ยวเราก็เบื่อเดี๋ยวเราก็อดทนไม่ได้เราก็จะระเบิดออกมาหรือเราก็จะด่าเลยเพราะหมดความอดทน แต่ความอดทนอย่างที่พระคัมภีร์บอก เมื่อเรารับเข้าไปเมื่อพระวิญญาณนำ เมื่อพระวิญญาณนำเรา ความอดทนนั้นจะแตกต่างจากความอดทนที่ พวกเรามี ความอดทนครับ อย่างที่ตอมได้อธิบายไปในคำเทศนาครั้งที่แล้วนั่นเป็น ผลของพระวิญญาณในกาลาเทียบทที่5ข้อ22และ23ด้วย เมื่อพระวิญญาณนำครับ นำให้พระวจนะที่เข้าไปข้างในออกมาใช้ได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ เขา มีอาชีพ รับจ้าง และสังคมรอบๆที่เขาอยู่หมายถึงพี่น้องคงรู้จัก ที่พัก ละแวกนั้นครับเขาก็ใช้แรงงานรับจ้างไปวันๆและแน่นอนครับพวกนี้มาจะมาพร้อมกับการซื้อหวย ใช่ไหมครับ เขาก็ซื้อหวยมีความหวังกับหวยผู้หญิงคนนี้ครับผู้หญิงคนหนึ่งเขาได้รับความรอด และเขาก็เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าครับเขาศึกษาพระคัมภีร์ และวันหนึ่งครับ ทุกๆสิ้นเดือนหรือทุกๆก่อนวันที่16คนจะรีบไปซื้อหวยใช่ไหมครับถนนเส้นนี้จะมีคนขายหวยแต่เช้าเลยเพราะหวยจะออกแต่ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขารู้สึกไม่อยากจะซื้อหวย ทำไม เงินก็ไม่ได้มีเยอะขึ้นเงินเดือนไม่ได้เพิ่มขึ้น เงินไม่ได้เยอะขึ้นแต่ว่าทำไมไม่ซื้อล่ะ มีเสียงข้างในในใจบอกว่าไม่อยากให้ซื้อ เป็นเพราะว่าเขาบอกว่า เขาศึกษาพระคัมภีร์แล้วเขาเห็นนะว่าพระคัมภีร์สอนอย่างไร เขาพอใจกับสิ่งที่เขามีเขาพอใจและขอบคุณพระเจ้ากับสิ่งที่พระเจ้าให้กับเขานะครับนั่นคือผลดี เป็นการเกิดผลดี เกิดผลในการดีทุกอย่าง ผู้หญิงคนนั้นเขาไว้วางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะเลี้ยงดูเขาเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ซื้อหวย ในข้อ10ครับบอกว่าและ คือ รู้เรื่องความประสงค์ของพระองค์ โดยสภาพปัญญาและความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณคืออะไรครับคือให้ท่านเกิดผลดี คือให้ท่านเกิดผลในการดีทุกอย่างและเจริญขึ้น ในความรู้ถึงเรื่องพระเจ้า เจริญขึ้นในความรู้ถึงเรื่องพระเจ้าคำว่าเจริญนะครับ มีความหมายว่าเติบโตขึ้นในความรู้เรื่องของพระเจ้า ความรู้ สิ่งที่เรารู้ มีผลต่อการทำงานของเราสิ่งที่เรารู้มีผลต่อการกระทำของเรา พอเรารู้แบบนี้เราจะไม่ทำอีกอย่างหนึ่งบางคนรู้ใช่ไหมครับว่าถ้ากินเผ็ดมาก จะทำให้กระเพาะ มีแผล คนมีความรู้เขาก็ไม่ทำ คนสมัยก่อนครับเขาใช้วัว ควายไถนาแต่พอมีความรู้ว่า ขายควายและซื้อรถไถไถนามันคุ้มกว่า มันได้เข้าเยอะกว่ามันประหยัดแรงกว่าความรู้มีผลต่อการกระทำครับ และเมื่อเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้น เมื่อเราใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น มันจะส่งผลต่อการกระทำของเราเมื่อเรารู้จักเนื้อ คู่ชีวิตของเรา มันจะเปลี่ยนแปลงการกระทำของเรา พระประสงค์ของพระเจ้าครับคือให้เรา ให้ท่านเกิดผลดี ให้เกิดผลในการดีทุกอย่างและให้เจริญ ขึ้นในความรู้เรื่องพระเจ้าให้เติบโตมากขึ้น ให้รู้เยอะมากขึ้น ก่อนนั้นอันนี้คือสิ่งที่เป็นจริงในสังคมของเรานะครับเรา จะรักตัวเองก่อน เราจะรักคนในครอบครัวก่อน เราอาจจะรักญาติสนิทของเราก่อน แล้วก็ไม่รักคนอื่นอีก อันนี้เป็นความจริงกับสังคมของเราครับแต่เมื่อเรารู้จักพระเจ้า เราเจริญขึ้นในความรู้เรื่องพระเจ้า เราเริ่ม รักเพื่อนบ้านด้วย เขาไม่ได้เป็นญาติอะไรแต่เราเริ่มเห็นอกเห็นใจเขาถึงแม้เราอาจจะ ไม่รักเหมือนพ่อแม่เราเลย เหมือนหมู่บ้าน ตอมใช่ไหมครับเริ่มใส่ใจกับครอบครัวอุดม อาจจะเป็นญาติห่างๆเป็นคนรู้จักกัน แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่พี่อุดมเสียไปนะครับพี่น้องก็ได้แสดงความรัก นี่คือเป็นผล ที่เรารู้เรื่องพระเจ้ามากขึ้นนี่คือการเกิดผลดีในทุกอย่าง มี คนที่ไม่รอดคนหนึ่งครับเขามาบ่นว่าข้างบ้าน เขาเอาหมามาขี้ข้างรั้วเขา เขาทำดีให้แล้วนะ เขาเก็บขี้หมาเขาก็ไม่บ่นแต่ทำไมเขาทำอย่างนั้น และผมก็ เปิดพระคัมภีร์และคุยกับเขาครับบอกว่าพระเยซูสอนว่า จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง จงรักศัตรู และผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าจริงเหรอ ทำไมมันแปลกจัง แล้วก็บอกว่าพระเยซูเป็นตัวอย่างให้การที่เราจะรักคนอื่นการที่เราจะมีผลของพระวิญญาณการที่เราจะเกิดผลดีอย่างนั้นเป็นเรื่องแปลกในสังคมของเราแต่เมื่อเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้น ความรู้เกี่ยวกับพระเจ้าทำให้การกระทำของเราอุปนิสัยของเราเปลี่ยนไป การที่จะรู้เรื่องพระประสงค์ของพระองค์ ว่าคืออะไรนะครับ คือการรู้อย่างบริบูรณ์ รู้อย่างจริงจังว่าพระประสงค์คือของพระองค์คืออะไรและเมื่อเรารู้ ด้วยสัมภปัญญาและรู้ด้วยความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณ รู้อย่างแม่นยำ รู้จริงๆ มันจะทำให้เราเจริญเติบโตขึ้น มันจะเปลี่ยนไปเราและจะเปลี่ยนเรา หลังมือไปหน้ามือ และ เราจะรู้ได้ยังไงครับและเราจะชำนาญหรือจะเก่งได้ยังไงครับ ตอมเขาเล่นกีตาร์เก่งใช่ไหมครับ เขาฝึกเขาอยู่กับมันคลุกคลีกับมันอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เขามีความรู้ พอฟังพอได้ยินพอจับ ก็แกะเพลงเล่นกีตาร์ได้ พี่น้องครับ เราจะรู้พระประสงค์ของพระเจ้าได้ แน่นอนครับโดยสาภาปัญญาและความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณนั่นคือโดยพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระคัมภีร์ของ2ทิโมธีบทที่3ข้อที่16และ17ไม่ใช่เป็นข้อที่ใหม่นะครับเป็นข้อที่บอกว่าพระวจนะของพระเจ้ามีประโยชน์อะไรบ้าง มีประโยชน์ในการแก้ไขสิ่งที่ผิด มีประโยชน์ในการ บอกสอนอบรมให้รู้ในเรื่องความชอบธรรม นี่คือ ผลของพระวจนะของพระเจ้าสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงนะครับขอให้เราเปิดไปใน ยากอบบทที่1ข้อที่25ครับ ยากอบบทที่1ข้อที่25บอกว่า แต่ผู้ที่พินิจพิจารณาธรรมบัญญัติอันสมบูรณ์แบบซึ่งเป็นธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพ และตั้งมั่น ในธรรมบัญญัตินั้น ไม่ได้เป็นผู้ที่ฟังแล้วก็ลืม แต่เป็นผู้ที่ประพฤติตามผู้นั้นจะได้รับความสุขในการประพฤติของตน ธรรมบัญญัติตรงนี้นะครับในบริบทเป็น พูดถึงพระวจนะนะครับ การที่เราพินิจพิจารณาดูและทำตาม พระวจนะของพระเจ้า จะมีผลทำให้การกระทำเปลี่ยนไป ความรู้ที่ถูกต้องความรู้ที่แม่นยำ จะมีผลต่อการกระทำที่ดีขึ้นที่แม่นยำมากขึ้น เมื่อเรารู้นะครับว่า คุณแม่ชอบอาหารอะไรเมื่อเรามีโอกาสเราจะซื้อ ของฝากมา ถ้า เราไม่มั่นใจเราซื้อผิดซื้อถูก เพราะคนอายุเยอะนะครับเขาจะชอบของอะไรเฉพาะบางอย่างเขาจะไม่กินอะไรแปลกๆใหม่ๆ แต่ถ้าเรารู้จักเขาเราจะซื้อได้ถูกซื้อได้แม่นยำมากขึ้นการที่เรารู้จักพระวจนะของพระเจ้า การที่เราเรียนรู้มัน ทำให้เรารู้แม่นยำและเปลี่ยนแปลงการกระทำของเรานะครับ นั่นเป็นเรื่อง การที่คริสตจักร ทำตารางการออกพระคัมภีร์ ตารางการอ่านพระคัมภีร์ออกมา นั่นเป็น อีกสาเหตุหนึ่งครับเพื่อที่เราจะ ได้คลุกคลีเพื่อที่เราจะรู้จักพระวจนะของพระเจ้ามากขึ้น ทำให้เรารู้จักพระประสงค์ของพระเจ้า เพื่อที่จะทำให้ เพื่อที่สิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการเป็นสิ่งที่ถูกต้องกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัย ทำให้ท่านพอพระทัย ไม่ใช่เพื่อให้ใครคนหนึ่งนะครับ คือโดยการที่ เกิดผล ในการดีทุกอย่าง และเจริญขึ้นในความรู้ของพระเจ้า ใน หนังสือเอเฟซัสครับ ในหนังสือเอเฟซัส บทที่5ข้อ10และข้อ11บอกว่า จงค้นดูว่าอะไรเป็นสิ่งที่พอพระทัยองค์พระผู้เป็นเจ้า และอย่ามีส่วนในกิจการของความมืดที่ไร้ผล แต่จงเปิดเผยกิจการนั้นให้ปรากฏดีกว่า การที่เราไม่มีส่วน ในความผิด นั่นแสดงออกถึงความซื่อสัตย์ แน่นอนครับความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ พอพระทัยของพระเจ้าการที่เราไม่มีส่วน ในข้อที่11บอกว่าและอย่ามีส่วนในกิจการของความมืดที่ไร้ผลแต่จงเปิดเผยกิจการนั้นให้ปรากฏดีกว่า ในสังคมของเราครับเมื่อ สังคมไทยนะครับ ถ้ามีใครทำผิด ถ้าจับไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าการที่เรา ไม่มีส่วน คนไทยจะไม่ค่อยยุ่งเพราะบอกว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเอง แต่พี่น้องครับถ้าคนในคริสตจักรของเรา กำลังทำผิด กำลังทำบาป ถ้าเราเงียบ เราไม่ได้ยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับแต่การที่เราไม่ได้ตักเตือนเขา นั้น เรากำลังมีส่วน ในความผิดนั้นแต่เมื่อเราตักเตือนเขาเพราะไม่ใช่เพราะเขาผิดกับเรา แต่เขาผิดกับพระคัมภีร์ ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นครับเรากำลังไม่ได้ทำตาม พระประสงค์ของพระเจ้า คริสเตียนนะครับจำเป็นที่จะต้องเติบโตขึ้นในความรู้เรื่องพระเจ้าตราบใดที่เรา ยังไม่พ้นจากร่างกายนี้ครับ เรายังจะทำบาปอยู่เรื่อยไป และสังคมก็จะเลวร้ายทุกไปตลอดฉะนั้น เป็นเรื่องสำคัญ ที่พระคัมภีร์อยากให้เรารู้พระประสงค์ของพระเจ้า ด้วยพระวจนะ ด้วย ประสบการณ์ ฝ่ายจิตวิญญาณ ในการใช้ชีวิตแต่ละวันครับในการไปตลาด ในการทำงานในการพักผ่อน เวลา เหล่านี้ครับจะแสดงและพิสูจน์ว่าเรารู้อะไรเกี่ยวกับพระเจ้า เรารู้พระประสงค์ของพระเจ้าหรือเปล่า และเรา การกระทำของเราแสดงออกว่าเราทำเพราะเป็นสิ่งที่พอพระทัยของพระเจ้าหรือเปล่า พระคัมภีร์ต้องการให้เรา รู้จักพระประสงค์ของพระองค์มากขึ้น ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าครับขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ที่มีให้กับเราผ่านทาง พระวจนะของพระองค์พระองค์ครับขอให้พระวจนะนั้นเกิดผลในชีวิตของเรา ในการดำเนินชีวิตแต่ละวันขอให้เรา พึ่งพาพระองค์ โดยการพึ่งพาพระวจนะพระองค์ทรงโปรดนำ ชีวิตของเราในช่วงเวลาที่เหลือของอาทิตย์นี้ด้วยขอฝากทุกสิ่งไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน